ก็แนวคิดคอนเทนต์ว่าลูกค้าเก่ายังเก๋าก็อันนี้ยังเก๋าเนาะก็มี เค เอ็กซ์ อยู่สามคันใช้มาประมาณน่าจะ แปดเก้า ปีน่าจะไม่ต่ำแปดปีมันก็มีชำรุดอะไรบ้างพังบ้างตามภาษาการใช้งานน่ะแต่ว่าคูโบต้าดีตรงที่ว่ามีอะไรอันไหนเสียเปลี่ยนได้เลยอันไหนเสียซ่อมได้เลยมันก็เลยทำงานได้ทุกวัน นี่ก็ทำงานทุกวันนะบังเอิญเดี๋ยวนี้ฝนตกเลยทำไม่ได้ก็พอทำงานทุกวันมันก็ผ่านการพิสูจน์ว่ามันยังมันยังโอเคอยู่แล้วก็ข้อที่สองก็คือคนใช้อย่างของพี่นี่เอาลูกน้องทุกชนิดอะมาช่างบ้างกรรมกรบ้างใครว่างก็สอนขับเลยคือถ้าคนไม่เชี่ยวชาญจริงๆส่วนใหญ่เขาจะกังวลว่ากลัวไอ้นี่จะพังแต่พี่ไม่ไม่ได้กลัวทดสอบดูก็เลยกลายเป็นว่ามันได้ข้อสรุปแล้วถึงจะคนไม่เชี่ยวชาญขนาดมามาทำมันก็ทนถึงจะพังก็ยังมีอะไรซ่อมได้อะไรได้ก็มันจนถึงมาตรงถึงปัจจุบันเนี้ยถึงทุกวันเนี้ยแล้วก็พอเห็นช่องทางโอกาสที่มันทำได้อย่างนี้ก็เลยมันก็สามารถที่จะเรียกว่าอะไรมันก็สามารถมองในแง่ของการลงทุนก็คือเอามาเพิ่มได้ก็เลยมาเป็นห้าตันอีกสองคัน ซึ่งมันก็เหมาะกับงานขึ้นมาอีกพอส่งต่องานเล็กงานใหญ่งานกลางขึ้นมาอีกมันก็ต่อกันไปเรื่อยๆต่อกันไปเรื่อยๆคือสรุปคือเครื่องมือพวกนี้สำคัญหัวใจอยู่ที่ต้องไม่ตายต้องเก๋าและต้องฟิตเนาะเอาประมาณนี้เนาะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุดใจ ก่ำศิลป์ค่ะ ทำงานอยู่ที่นี่ได้ห้าปีแล้วค่ะ ใช้งานมาประมาณแปดปีแล้วค่ะ ก็ยังแข็งแรงดีบุกบืนดีแน่นดีเครื่องยังฟิตอยู่เลยค่ะ ก็ยังไม่มีปัญหามีปัญหาก็แจ้งมีอะไหล่ซ่อมค่ะ